สวัสดีครับ ผมปอจาก BIG Camera เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเลนส์ Lumix S เจ็ดสิบ สามร้อย f สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดหก นะครับ ซึ่งเป็นเลนส์ L-mount ตัวใหม่ของ Panasonic นะครับ ที่ใช้กับกล้อง Full Frame ที่เป็น เอส วัน เอส วัน อาร์ นะครับ เอส วัน เอช หรือว่า เอส ห้า นะครับผม ในเรื่องของคุณภาพและการใช้งานเนี่ยมันจะเป็นไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในคลิปเลยครับ ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องการใช้งานนะครับ มาดูสเปคกันสักหน่อยดีกว่านะครับผม เจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับ มีชื่อเต็มๆอยู่ว่า Lumix S เจ็ดสิบ สามร้อย f สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดหก Macro โอ ไอ เอส นะครับผม ซึ่งในชื่อเขาเนี่ยมีคำว่า Macro ด้วยนะ นั่นก็คือระยะโฟกัสใกล้สุดของเขานะครับ ที่ เจ็ดสิบ มิลลิเมตรเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ มิลนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าซูมไปที่ทางยาวโฟกัส สามร้อย มิลเนี่ยก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ เทียบเป็นกำลังขยายก็คือ ศูนย์จุดห้า เท่า หรือว่า ให้เข้าใจง่ายๆก็คือมาโครหนึ่งต่อสองนั่นเองครับผม ในส่วนของน้ำหนักเลนส์เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ กรัม ตัวเลนส์เขาเนี่ยมีระบบ Weather Seal กันละอองน้ำละอองฝุ่นนะครับผม แล้วก็ทำงานในอุณหภูมิติดลบ สิบ องศาได้นะครับ ถือว่าเป็นเลนส์ที่สมบุกสมบันเลยทีเดียวนะครับ ขนาดฟิลเตอร์หน้าเลนส์นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด มิล ในส่วนของโครงสร้างเลนส์นะครับผมเขามีชิ้นเลนส์ทั้งหมด สิบเจ็ด ชิ้นใน สิบเอ็ด กลุ่ม มีชิ้นเลนส์พิเศษเป็น ED สอง ชิ้นนะครับ แล้วก็ UED อีก หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ UHR อีก หนึ่ง ชิ้นนะครับ ใส่มาเพื่อที่จะแก้ความคลาดสีนะครับ ให้มันเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผม และก็มีระบบกันสั่น สอง แกนที่ตัวเลนส์นะครับ สามารถที่ทำงานร่วมกับกล้องเป็นแบบ Dual ไอ เอส ชดเชยกันสั่นได้ถึง ห้าจุดห้า stop สวิตช์ด้านข้างเลนส์นะครับ ก็จะมีสวิตช์ limit focus นะครับ ที่เลือกเป็นแบบ Full นะครับ หรือ สาม เมตรถึง Infinity และก็สวิตช์ปรับ manual กับ auto นะฮะ ต่อมาก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดระบบกันสั่น แล้วก็ตัวสวิตช์สำหรับล็อกเลนส์นะครับ ในส่วนของระบบโฟกัสนะครับสำหรับงานภาพนิ่งเนี่ย ถือว่าเร็วครับ เร็วเลยทีเดียวเลยนะครับ สามารถที่จะถ่าย กีฬาหรือว่าถ่ายนกอะไรพวกนี้ได้อย่างสบายๆนะครับ ในส่วนของงานวิดีโอนะครับ ระบบโฟกัสของเลนส์ตัวนี้ก็ smooth ลื่นไหลนะครับทำงานร่วมกับระบบ auto tracking ของกล้องได้ดีนะครับ ทดสอบโดยการถ่ายบุคคล เดินเข้าออกการ track โฟกัสเนี่ยทำได้ค่อนข้างเนียนตานะครับ แล้วก็โฟกัสนกอะไรพวกนี้ครับก็ ทำได้ง่ายๆนะครับ อย่างที่ผม test มาเนี่ยก็คือถือกล้องประคองเฟรมไว้เฉยๆ โดยที่ไม่ยุ่งกับ การเลือกโฟกัสหรือว่าแตะทัชสกรีนอะไรอย่างใดนะครับ ตรงนี้ถือว่าทำให้การใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างง่ายแล้วก็ประสิทธิภาพสูงมากๆครับ ส่วนของระบบกันสั่นนะครับ ตัวนี้เนี่ยทำงานร่วมกับกล้องเป็นแบบ Dual ไอ เอส เนี่ยชดเชยได้ถึง ห้าจุดห้า stop ตรงนี้ก็ได้เอาไปลอง test ดูแล้วนะครับ ที่ระยะ สามร้อย มิล ถือว่าทำงานได้ดี ผลการ test แบบเปิดและปิดมาเปรียบเทียบกันเนี่ยอันนี้เห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับ เจ้าระบบกันสั่นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับสำหรับเลนส์ telephoto และกันสั่นตรงนี้เนี่ยไม่ได้ทำงานดีแค่ภาพนิ่งครับในส่วนของวิดีโอเนี่ยก็ ถือว่าช่วยได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับทำให้การถือถ่ายด้วยมือเปล่าๆเนี่ยครับมันก็ได้วิดีโอที่ smooth ครับตรงนี้ถือว่า น่าประทับใจครับสำหรับระบบกันสั่นครับในส่วนของ ซี เอ หรือว่าขอบม่วงนะครับ ก็เท่าที่ทดสอบมาเนี่ย ก็ ไม่ถึงกับว่าไม่มีให้เห็นเลยนะครับ ก็มีอยู่บ้างแต่ว่าต้องมองหานะครับผม อันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวครับ
ในเรื่องของคุณภาพของไฟล์ที่ได้ในภาพนิ่งนะครับ เมื่อทำงานร่วมกับ Lumix เอส วัน อาร์ ที่มีเซ็นเซอร์ถึง สี่สิบเจ็ด ล้านพิกเซลเนี่ยถือว่ากำลังแยกขยายเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับ crop ภาพเข้าไปดูหลายๆชั้นเนี่ยก็ยังให้รายละเอียดที่น่าพอใจอยู่เลยครับ ตรงนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างน่าประทับใจครับ
สรุปนะครับเจ้าเลนส์ Lumix เจ็ดสิบ สามร้อย ตัวนี้ครับถือว่าเป็นเลนส์ที่ใช้งานสนุกนะครับ ถ่ายได้ดีทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะครับ ถ่าย macro ก็ได้นะครับ โฟกัสได้ใกล้มากๆเลยครับ รายละเอียดภาพดี สีสันสวยงามนะครับ มีระบบกันสั่นที่ทำงานร่วมกับกล้องได้เยี่ยมนะครับ สรุปว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ราคาของเจ้าเลนส์ตัวนี้อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ท่านใดอยากจับจองเป็นเจ้าของเนี่ยเรียนเชิญได้เลยที่ BIG Camera ทุกสาขาทั่วประเทศครับ แล้วพบกันที่ BIG Camera กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ สาขาทั่วประเทศ อย่าลืมกดติดตามเพื่ออัปเดตเทรนด์กล้องก่อนใครที่ BIG Camera Channel ทั้ง Facebook และ YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวในโลกของการถ่ายภาพ สวัสดีครับ